นะครับเก้าอี้บ้านเขาก็จะเป็น ที่นั่งก็เป็นปูนแบบนี้นะครับแล้วก็ทำเป็นลวดลายไม้นะ เป็นปูนแล้วก็เป็นลวดลายไม้แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับพื้นที่สวนสาธารณะสวยงามมากนะครับ ไอ้ตรงนู้นไกลๆนู้นหอคอยตรงนู้นน่าจะเป็นของมุกดาหารนะครับ หอคอยอันนี้เหมือนที่มันเหมือน ไอ้ท่อประปาที่เหมือนแท้งประปานะ จังหวัดมุกดาหารนะครับเป็นหอคอยที่อยู่ฝั่งนู้นนะ แล้วก็ ยาวเหมือนกันนะมุกดาหารเนี่ยยาวมากนะครับมาถึงสะหวันนะเขตเนี่ย อันนี้มีต้นตาลด้วยเนาะ ก็จะถ่ายให้ดูบริเวณกว้างๆแบบนี้นะ <laughs> จุใจหน่อยนะครับในการถ่ายแค่ริมแม่น้ำโขงนะครับหรือว่า ฝั่งสปป.ลาวเขาเรียกว่าแคมของนะครับ แคมของนะครับมีเรือเล็กอยู่ กลางแม่น้ำด้วยนะครับ น้ำค่อนข้างไหลแรงนะลมค่อนข้างแรง ครับมาตอนเย็นนะครับผมช่วงเย็นผมก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมเนาะ จะพามาดู แม่น้ำโขงยามเย็นเนาะนะ นี่จะถือไม้กันสั่นนะครับ ฮะ อ๋อ ไปดูกับข้าวครับไปหากินข้าว นี่ก็ นะเหมือนเดิมนะครับตอนเย็นจะมีคนออกมาเยอะ บ้างนะครับผมนะ นู่นเลยนะครับ ฝั่งนู้นมุกดาหาร มีปะ บ่มี พี่ ร้านขายอาหารตามสั่งร้านนี้มีบ่ บ่ อ๋อ นี่บริเวณสวนสนุก แล้วมันจะอยู่ในซอยปะ
มีแห้งแหละเนาะเฮ้ยแล้วเลยนะ แล้วเวียก
อันนี้แหละใหญ่สุดแล้วอันอื่นบ่ปานใด
ป้าอันนี้ เขาออกกำลังกายเลย
เขาให้แล่นรอบนี่จัก10รอบก็จ่อย มาจุดนี้นะครับมองเห็นเป็น ท้องฟ้าเดียวกัน <laughs> ท้องฟ้าเดียวกันเลยนะ แล้วก็แม่น้ำนี่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับเหมือนอยู่ ริมทะเลยังไงอย่างนั้นเลยนะ โอ้นะดูให้ดูตึกไกลๆเลย นี่นะครับ มุกดาหาร มุกดาหารแค่เอื้อมจริงๆใกล้มากนะครับ โน่นนะ นานๆได้มาทีนึงนะครับก็ขอถ่ายเยอะๆหน่อยเนาะ นี่เห็นไหม น้ำนี่สังเกตน้ำมันจะวิ่งเร็วมากนะครับเดินไปทางเดียวกันนะ มันจะเร็วกว่าเราอีกนะครับ น้ำวิ่งเร็วกว่าเราอีกเยอะเลย เป็นบรรยากาศน่าพิศวงมาก ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับว่ามัน กว้างใหญ่ไพศาล สองประเทศนะครับแค่ มีแม่น้ำใหญ่ๆ กั้นอยู่นะ โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายให้ดูเท่านี้นะครับผมเพราะว่ามันถ่ายมาเยอะแล้วนะยาวมากแล้วนะ ออกไปแล้วนะ